สวัสดีครับทุกท่าน มาพบกับช่องไลฟ์สไตล์ชัยทักอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามีเรื่องราวดีๆ มาฝากทุกท่านกันอีกแล้วครับ สวมแหวนนิ้วไหนช่วยเสริมโชคในเรื่องอะไรบ้าง เรามาดูกันเลยนะครับ นอกจากเราจะสวมแหวนเพื่อความสวยงามแล้ว ยังมีความเชื่อด้วยว่าแหวนนั้นหากใส่ให้ถูกนิ้วถูกข้าง ก็จะช่วยเสริมโชคในเรื่องของความรักการเงิน และช่วยป้องกันภัยจากสิ่งชั่วร้ายด้วย มาดูกันครับว่าสวมแหวนนิ้วไหนจะช่วยเสริมโชคในเรื่องอะไร เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ เสริมความรักให้มั่นคง สวมแหวนที่นิ้วนางข้างซ้าย เสริมโชคในเรื่องของความรัก ควรสวมแหวนที่นิ้วก้อยข้างซ้าย เสริมเสน่ห์อยากให้ใครคนนั้นสนใจ สวมแหวนที่นิ้วชี้ข้างซ้าย เสริมเสน่ห์คนรักคนเอ็นดู สวมแหวนที่นิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายหรือข้างขวาก็ได้ครับ ปกป้องปลอดภัยจากความชั่วร้าย สวมแหวนที่นิ้วกลางข้างใดก็ได้ครับ เสริมความโชคดีความราบรื่นต่างๆ สวมแหวนที่นิ้วนางข้างขวา ด้านการเงิน นิ้วกลางข้างขวา ลองไปปรับใช้ดูนะครับ เพื่อเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเราเอง เป็นข้อมูลที่ดีครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆอีกครั้งหนึ่งจากช่องไลฟ์สไตล์ชัยทัศน์สวัสดีครับ